อ่ะพี่แบงค์
ครับ
เกาหลีเกาใจ
ครับ
เป็นไงคะทริปนี้
สนุกดีครับ ก็หนีร้อนไปเจอร้อนครับ <laughs> แต่ว่าดีที่ห้าวันสุดท้ายได้เจออากาศเย็นฮีลใจหน่อยครับ
อืม
สนุกครับ
กับการพักคณะไปเที่ยว
ครับ
ไปกี่วัน
ไปไปเกาหลีประมาณสิบสิบสามสิบสี่วัน
อ่าฉ่ำเลยสนุก
สนุกครับ ก็ไปใช้ชีวิตแบบว่าสบายๆอะไรเงี้ยครับ ตื่นนอนดึกตื่นสายได้เลยอะไรเงี้ยครับ
อืม
ใช่
ส่วนใหญ่คนไปเกาหลีนี่คือเขาแบบไปเที่ยวหรือว่าเราไปเสริมหล่อ
ไปเที่ยวครับไปกินปิ้งย่างครับเออเกาหลีใครก็ไปเสริมหล่อกันไม่มี
อ๋อ เออเรามีไปเฉียดๆบ้างไหมอะ
<laughs> ครับ
มีไปเฉียดๆบ้างไหม
อ่าไม่เฉียดครับเดินเข้าไปเลยโจ้งๆนั่นแหละ
เดินเข้าเลย เออ
<laughs> ครับ
เออไปทำอะไรมาบ้างบอกได้ไหม
ก็อ่าที่เห็นเห็นเลยนะครับก็ไปทำไปแก้จมูกครับ
อ่าแก้นี่คือตั้งใจไปแก้หรือว่า
ตั้งใจครับตั้งใจก็
เป็นยังไงจมูกอันเก่าคือมันมันไม่รับเหมือนใบหน้าเราหรอหรือยังไง
อันเก่าก็รับเงินครับแล้วก็อันจมูกเก่าเนี่ยก็ตกคนเข้าด้อมได้เยอะเหมือนกันแต่ว่าแต่แบงค์รู้สึกว่ามันยังมีแบบตำหนินิดหน่อยครับยังไม่ถูกใจครับก็เลยไปแก้ครับก็เลยได้อันที่ถูกใจมาแล้วครับ
ตอนนี้ก็ที่ก็ทางยังอยู่
ใช่จริงๆอยากเก็บอันเก่าไว้ด้วยแล้วมีอันใหม่อีกอันนึงแต่ว่าหมอบอกจะดูแปลกครับถ้ามีจมูกสองอัน <laughs> เอ๊ะได้เหรอ
ตอนนี้คือ อ๋อ
<laughs>
ตอนนี้เป็นตอนตอนนี้มันคือรับหน้าเราแล้วเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
หายบวมหายบวมแล้ว
อ่าอาจจะยังไม่หายบวมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่าเพิ่งได้แค่สองอาทิตย์กว่าครับอาจจะต้องรอแบบเดือนสองเดือนสามเดือนเงี้ยครับ
อืมจะไปมีมีแบบว่าจะไปแก้อะไรอีกไหม
โอ้ไม่แก้แล้วครับตอนนี้ <laughs> ก็ขอปิดอันนี้ก็คือจบแล้วครับเป็นที่พอใจเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวลุยงานยาวเลยครับว่ากันอีกทีตอนอายุเยอะๆเลยครับ
ตอนนี้ก็คือพักก่อนเนาะ
ใช่ครับ
ลุยงานก่อน
ลุยงานครับ
อ่ะพูดถึงวันเกิดคุณพ่อที่ผ่านมา
ครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ
วันเกิดคุณพ่อนะครับก็ตอนเช้าแบงก์ก็ใส่บาตรอะไรเงี้ยครับใส่บาตรให้กับคุณพ่อแล้วก็ก็คิดถึงตลอดแหละครับเราไม่ได้คิดถึงเฉพาะวันเกิดอย่างเดียวทุกครั้งที่แบบแสดงลิเกทุกวันนี้ก็ยังมีรูปคุณพ่อไปตั้งอยู่บนแบบกับพ่อแก่เพราะว่าคุณพ่อมนรักก็เป็นเหมือนพ่อครูอะครับเป็นทั้งพ่อแล้วก็เป็นทั้งพ่อครูครับทุกอย่างคำสอนหรือวิชาต่างๆทุกครั้งที่แบงค์ได้ออกไปแสดงด้านหน้าเวทีอะครับ ก็ล้วนแล้วแต่คุณพ่อสอนมาทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้วก็เหมือนคุณพ่ออยู่ในใจเราตลอดเวลาครับ
เขาได้กี่ปีแล้วคะ
สามปีครับสามปีแล้วครับ
แล้วก็แบบใส่บาตรมีแบบพูดคุยอะไรกันไหมคะหมายถึงว่าพูดถึงพ่ออะไรอย่างนี้
เอ่อก่อนที่แบงค์จะออกไปแสดงครับแบงค์ก็จะจุดธูปไหว้นะครับแล้วก็ก็จะบอกพ่อว่าวันนี้จะตั้งใจแสดงครับแล้วก็ให้มีงานมีคนติดต่องานมาเยอะๆแล้วก็ขอให้มีคนรักมีคนเมตตา ให้ทุกอย่างราบรื่นครับ
อยากจะถามอายุคุณพ่อ
ถามอายุคุณพ่อใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนนี้ตอนที่คุณพ่อก่อนที่คุณพ่อจะเสียครับ
ไม่ไม่ของเราเลย
เสียก่อนหน้าวันเกิด ก็ก็ปีนั้นเป็นปีที่คุณพ่ออายุห้าสิบเจ็ดครับ ตอนนี้สามปีแล้วก็หกสิบครับ
ใครชื่นชอบก็ไป
เอ้ย ไปหวยอีกแล้วอะ ยังไงก็อย่าลืมกลับด้วยแล้วกันนะฮะ
เออ เออ
หกศูนย์ศูนย์หกครับ
อ่ะ พูดถึงตอนนี้กำลังแบบว่า ปะทะกับโจ๊กเกอร์ตัวตึงของ
<laughs> ครับ แห่งวงการตลกใช่ไหมครับ
ใช่ เราเตรียมตัวยังไงนะ
ก็ ก็ต้องเตรียมตัวหนัก เหมือนกันครับ คือทำยังไงก็ได้ไม่ให้หลุดขำ
ได้
<laughs> ไม่ได้ครับ
เออ
เพราะว่าดูจาก เห็นนักแสดงทั้งหมดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆเลยที่จะได้ไปร่วมงานกับ ตลกชั้นแนวหน้าของเมืองไทยนะครับ แบงก์ก็รู้สึกเป็นเกียรติ แล้วก็ทีมงานศรรามน้ำเพชรบางส่วน มีแบงค์ พี่เต๋า เบล พี่เฮน พี่บาส แล้วก็พี่บิ๊ก อะไรเงี้ยครับ เป็นเป็นตัวแทนของทีมงานศรรามน้ำเพชรนะครับ
อืม
มาร่วมแสดง แล้วก็มีพี่อรชรด้วย
อ่า
ก็คือทุกคนก็เต็มที่ครับ แล้วก็รับรองว่าใครที่ได้มาดูหน้างาน หรือใครที่ดูผ่านกลุ่มปิด ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับ ทุกคนเต็มที่ งานนี้มีแต่ฮากับฮาครับ
อืมเรารับฝีปาก
ครับ
รับฝีปากไปสู้กับเขาไหม
อ่า แน่นอนครับ ศรรามต้องไม่ตายไม่อยู่แล้วครับ มาเจอขนาดนี้เราสู้เต็มที่ถวายชีวิตนะฮะ
เออส่วนใหญ่เขาแบบว่าเขาเล่นแบบว่านอกบทกันเราเตรียมรับมืออะไรยังไงไหมคะ
อ่า เขานอกบทใช่ไหมครับ
อ่า
อ่า จริงๆแล้วเราก็เป็น feel ประมาณนั้นอยู่แล้ว นอกบทมาเดี๋ยวเรานอกบทด้วย เป็น
อืม
feel แบบ อ่า เพลินๆไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ก็ มันสนุกตรงที่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะโยนอะไรมานะครับ
อ่า
ตรงนี้เนี่ยแหละ มัน มันคือเสน่ห์ แล้วก็ความเป็นธรรมชาติของนักแสดงอ่ะ จะออกมาแล้วคนดูก็จะเข้าถึงได้ง่ายด้วยครับ
รับส่งมุกกันรับส่งมุกกันได้
แล้วส่งมุกกันแม่คิดว่าน่าจะไหวอยู่นะ เพราะว่า ยังไม่มีกำหนดวันที่ซ้อมมาเลยครับ คิดว่าน่าจะหน้างานเลย
เอายังไม่ได้เจอ ได้เจอกันพวกแก๊งตัวตึงกันยัง
แก๊งตัวตึง คือแก๊งแบงค์อะเราทำงานด้วยกันทุกวันอยู่แล้วครับ
อ่า
ก็จะเป็นพวกพี่บอลใช่ไหมครับ พี่แจ๊ส
อ่า
พี่ตั๊ก
ใช่
พี่นุ้ย คือเราเคยร่วมงานกันแล้วครับ เพราะแบงค์เคยไปถ่ายรายการก็มาดีครับอยู่แล้ว
อ่า
นะครับ ก็คิดว่า มาแสดงลิเกเนี่ยมันเป็นทางถนัดของทางแบงค์มากกว่า
อืม
อันนี้เราอาจจะเป็นต่อ
อ่า
ในเรื่องนี้อ่าและที่สำคัญมาแสดงที่เซ็นทรัลอยุธยาด้วย
อ่า
เราเป็นเจ้าถิ่นอยู่แล้ว อย่าไปหยอง
เออ
อ่า เป็นเจ้าถิ่นเราต้องแบบว่าก็มาดีครับเนี้ย
เออเอออันนี้ขิงแล้วใช่ไหม
ครับ
ขิงเขาเลย
เอาไว้ดีเมื่อเช้าทานน้ำขิงมาสองแก้วอะค่ะ <laughs>
เออเออ อย่างใครอยากดูคือใครไปเจอเจอกันได้
ไปเจอเจอกันได้เลยครับ วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้นะครับ ก็สามารถซื้อตั๋วได้เลยที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ ก็เราแสดงที่เซ็นทรัลอยุธยาครับ แสดงช่วงช่วงบ่าย
อืม
นะครับ หรือใครที่ไม่สะดวกมาชมก็สามารถชมทางกลุ่มปิดได้ เขาก็ขายกลุ่มปิดอยู่ทางเพจโจ๊กเกอร์ครับ
อ่าขออีกเรื่องหนึ่งใกล้ถึงวันเกิดธันวาแผนแผนถึงไหนแล้วแผนอะไรไหมไหม
ครับ แผนตอนนี้เหรอครับ ก็กำลังจะวางผังที่นั่งครับในฮอลล์เพราะว่าปีนี้วันเกิดแบงค์นะครับ สิบเก้า ธันวาเราจัดคอนเสิร์ตใหญ่ที่เซ็นทรัลฮอลล์อยุธยาครับที่เดิมเหมือนกับปีที่แล้วครับ แต่ว่าปีนี้เนี่ยแบงค์คิดว่าคนน่าจะมากกว่าปีที่แล้วนะครับ อ่าก็มีการวางแผนวางเริ่มออกแบบโชว์นะครับ เริ่มคิดแล้วว่าเราจะโชว์อะไรยังไงบ้างนะครับ เร็วๆนี้ก็จะ มีการเปิดขายกลุ่มปิดนะครับ เพื่อแฟนๆต่างประเทศ แฟนๆต่างจังหวัดที่ไม่สามารถลางานมาดูได้นะครับ แล้วก็จะเริ่ม เปิดผังที่นั่งพร้อมกับราคา แล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดตามมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
อืมเราจะพงเซอร์ไพรส์อะไรมีไหม
เซอร์ไพรส์มีไหม ก็เตรียมไว้แล้วครับ วันเกิดพระเอกทั้งทีจะไม่มีเซอร์ไพรส์ได้ยังไงครับ
เออ
จัดเต็มแน่นอนครับปีนี้ไม่ผิดหวังครับ
เออแล้วแล้วแสดงว่าก็ต้องแบบว่ามาลายช่องช่องเงินนี่ก็คือมีฮอปิดเช่าอีกฮอหนึ่งไว้ไหม
<laughs> จะเต็มฮอลเลยเหรอครับ
เออ
โหอยากให้เป็นแบบนั้นมากเลยอะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเช่าฮอลล่วงหน้าแล้วกันครับยังไง
เออ
แฟนคลับช่วยกันเอาเงินมาใส่ให้เต็มฮอลทีนะครับ
เออ
<laughs>
ก็จะเจอกัน
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวเจอกันครับ ขอบคุณครับ
แม่หายให้หนูหน่อย